ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับบ้านพระเครื่องนะครับ วันนี้ทางบ้านพระเครื่องจะมานำเสนอนะครับรูปใบ ฎีกาหลังโบสถ์นะครับของหลวงพ่อโมนะครับ แห่งวัดจันตคารามนะครับ รูปถ่ายรุ่นนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นรูปที่มีประสบการณ์มากมายนะครับ ถึงแม้จะไม่ ได้ทันหลวงพ่อเสกก็ตามนะครับ คนนี้ แถวในพื้นที่นะครับ รูปหลวงพ่อโมนะครับนิยม กันมากนะครับและก็ผู้ที่มีศรัทธาในองค์ของหลวงพ่อนะครับ รูปใบหลัง รูปใบฎีกาหลังโบสถ์นะครับ ก็จะมีประสบการณ์นะครับเราได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็เป็น เกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ ของจังหวัดชัยนาทนะครับที่เก่งมากนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นรูปของหลวงพ่อโมนะครับ ด้านหลังจะเป็นโบสถ์นะครับ นี่ครับก็มีตาปั๊มวัดนะครับ รูปรุ่นนี้นะครับกระดาษรุ่นนี้นะครับเป็นกระดาษพิเศษแห่ง ชัยนาทเลยทีเดียวนะครับแถมมีประสบการณ์มากมายนะครับก็การเช่าหานะครับ ยังไม่แพงนะครับก็ลองไปเช่าหากันดูนะครับตัวเรื่องเรื่องของพุทธคุณนะครับเกินคาดนะครับ ก็แคล้วคลาดคงกระพันนะครับ ก็ทางบ้านพระเครื่องก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับโอกาสหน้าผมจะมานำเสนอ เกจิท่านใดหรือว่าเครื่องรางชนิดไหน ของประเทศไทยก็ ติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ